ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณวุฒิ
ครับมีอะไรครับ
ค่ะดิฉันนะคะรัตดาจันหอมนะคะติดต่อจากสำนักสำนักงานกสทชค่ะที่ติดต่อมาวันนี้ค่ะมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะไม่ทราบว่าคุณสะดวกคุยหรือเปล่าคะ
มีอะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะทางเรานะคะได้รับเอกสารมาจากอาของ ศูนย์ เอ เอส Shop นะคะสาขาเดอะมอลล์โคราชค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเบอร์โทรค่ะที่หมายเลขศูนย์
ครับผม
แปด เก้าค่ะ หก ห้า สาม สี่ สาม แปด สองเบอร์นี้ค่ะได้ลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณวุฒิไว้ทางเรานะคะจึงติดต่อมาสอบถามค่ะว่าคุณเนี่ยได้เป็นผู้ลงทะเบียนใช้งานเองหรือเปล่าค่ะ
ผมผมไม่เคยได้ใช้เบอร์นี้ครับเบอร์อะไรครับไม่เข้าใจไม่ได้ยินครับพอดี
อ่า เบอร์โทรนะคะเบอร์ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า สาม สี่ สาม แปด สองค่ะคุณพอจะคุ้นเบอร์นี้บ้างหรือเปล่าคะ
สามแปดสอง คุ้นๆอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะอ่างั้นเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะคุณจะได้เข้าใจมากกว่านี้นะคะว่าทำไมทางเรานะคะถึงติดต่อมาหาคุณเกี่ยวกับเบอร์โทรนี้นะคะแต่ถ้าตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่นะคะคุณสามารถโต้แย้งทางเรากลับมาได้นะคะ เบอร์โทรนี้นะคะคือเบอร์ศูนย์ แปด เก้านะคะ หก ห้า สาม สี่ สาม แปด สองค่ะได้ลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณไว้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ข้อมูลบัตรประชาชนของคุณนะคะที่มีหมายเลข
ครับผม
สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ สาม สาม สี่ อันนี้เลขบัตรประชาชนของคุณถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะโดยใช้ข้อมูลบัตรประชาชนของคุณนะคะทำการเปิดหรือว่าทำการลงทะเบียนซิมนะคะที่ศูนย์ เอ เอส Shop ค่ะสาขาเดอะมอลล์โคราชนะคะ
อืม
หลังจากที่ว่ามีการทำการลงทะเบียนซิมเรียบร้อยแล้วนะคะเขาได้ทำการส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะชักชวนเล่นพนันออนไลน์แล้วก็มีการปล่อยเงินกู้อ่าเงินกู้อ่านอกระบบการปล่อยเงินกู้นอกระบบตรงนี้นะคะมีคนนะคะหลงเชื่อเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็อ่าแล้วก็ได้ทำการโอนค่ามัดจำค่ะไปจำนวนเงินห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะคะและตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าความเสียหายนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะเป็นการกระทำละเมิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ผู้บริโภคนะคะตามมาตราหนึ่งสองและหนึ่งสี่
ครับ
ตอนนี้ค่ะทางเรานะคะจึงติดต่อมาสอบถามค่ะว่าคุณนะคะได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
เอาครับวันเนี้ย
ผมผมไม่รู้เรื่องผม
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้ว
ไม่เห็นครับผมไม่รู้เรื่องครับ
มันบอกว่าผมไปเปิด
ไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้เลยนะคะและ
ซิมเอ ไอ เอสที่โคราช
เบอร์โทรเนี่ยคุณก็ไม่ได้เป็นคนเปิดใช้งานด้วยถูกต้องใช่ไหมคะ
มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ออนไลน์
ตรงนี้ค่ะอ่าที่วันนี้ทางเราติดต่อมาหาคุณนะคะวันนี้ค่ะทางเราค่ะไม่ได้ต้องการให้คุณมารับผิดชอบกับเรื่องนี้แต่ว่าทางเรานะคะอยากจะให้คุณเนี่ยทำการหาหลักฐานนะคะเพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวคุณเองค่ะว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆหรือว่าคุณนะคะไม่ได้เป็นคนเปิดอ่าเปิดลงทะเบียนซิมนี้
เอาครับวันเนี้ย แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้ว
ค่ะ
มันบอกว่าผมไปเปิด
อ่าตรงนี้ค่ะ คุณสะดวกเดินทางไปแจ้งความที่สภ.โคราชด้วยตัวของคุณเองหรือเปล่าคะ
ซิมเอไอ เอสที่โคราช มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
ไม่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 สะดวกครับ
ออนไลน์
ไม่สะดวกเดินทางไปถูกต้องนะคะ
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยวันเนี้ย
ครับ
ค่ะ ที่ดิฉันแจ้งแบบนี้นะคะ เพราะว่าอ่าหลังจากนี้นะคะ อีกหนึ่งถึงอีกหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ ทางเรานะคะ มีความจำเป็นต้องทำการระงับเบอร์โทรของคุณนะคะทุกหมายเลขที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำการดำเนินคดีความกับคุณด้วยค่ะ แต่ดิฉันนะคะรัตดาค่ะจันหอมไม่สามารถทำโดยพลการได้ค่ะ
ครับ
จึงต้องติดต่อมาสอบถามข้อเท็จจริงก่อนค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
และซึ่งตรงนี้ค่ะดิฉันนะคะรัตดาเนี่ยได้ทราบอ่ะขอไปค่ะ ได้ทราบเรื่องหมดแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นดิฉันก็เลยแนะนำว่าให้คุณนะคะทำการแจ้งความ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยทำการอ่าลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะว่าเอกสารหรือว่าข้อมูลคุณเนี่ยมันได้รั่วไหลมาจากทิศทางไหน หรือว่าบุคคลใดน่ะเป็นคนนำข้อมูลคุณเนี่ยมาใช้ ตรงนี้ค่ะ คุณไม่สะดวกเดินทางไปแจ้งความถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวทางเรานะคะ หรือว่าทางสำนักงานกสทกสทชของเรานะคะ จะอำนวยความสะดวกเบื้องต้นให้คุณนะคะ โดยการเปิดระบบแจ้งความร้องทุกข์คุณเนี่ยไปยังสภ.โคราชโดยตรง
ครับ
เพื่อให้คุณได้ทำการแจ้งความได้ทันทีนะคะในการแจ้งความครั้งนี้นะคะ
ครับ
หรือว่าประสานงานครั้งนี้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอแค่คุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ค่ะว่าอ่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนเปิด อ่า ไม่ได้เป็นคนเปิดลงทะเบียนซิมนี้ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะทำการตรวจสอบที่ศูนย์ เอ เอส นะคะว่าบุคคลใดนะคะนำข้อมูลของคุณไปใช้ หรือว่าเอกสารข้อมูลคุณเนี่ยมันรั่วไหลมาจากทางไหนและหลังจากที่คุณทราบเรื่องทั้งหมดแล้วนะคะ คุณสามารถดำเนินคดีความเรียกร้องค่าเสียหายนะคะ หรือว่าอ่าเรียกร้องค่าเสียเวลานี้ได้เช่นกัน แล้วถ้าทำการตรวจสอบไปอีก พบว่าที่ศูนย์ เอ เอ เอส นะคะ มีพนักงานหรือว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการทุจริตเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้คุณก็สามารถทำการดำเนินคดีความได้เช่นกัน เพราะว่าอ่าคุณเข้าใจใช่ไหมคะว่าในการเปิดลงทะเบียนซิมเนี่ย นอกจากตัวคุณแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยบุคคลอื่นไม่สามารถเปิดแทนคุณได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะก็เพราะตรงนี้แหละค่ะดิฉันก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาค่ะตรงนี้ค่ะอ่าไม่ทราบว่าคุณสะดวกให้ทางเราประสานงานให้ไหมคะเดี๋ยวทางเราจะทำการประสานงานให้ให้คุณทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.โคราชเนี่ยโดยตรง
อ่าผมไม่ทราบผมไม่เคยทำเรื่องนี้ครับผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไร่อยู่นาผมไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรเลยครับ
แล้วก็ อ่าให้ ค่ะอ่าตอนนี้คุณอยู่ไร่อยู่นาคือว่าตอนนี้คุณทำไร่ทำนาอยู่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะดิฉันก็อ่าตอนนี้คุณมีอะไรสามารถที่จะทำการจดได้ไหมคะเดี๋ยวทางเราจะให้ทำการอ่าประสานงานให้คุณได้ทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
อ๋อมีมีครับมีครับมีอะไรครับมีอยู่ครับ
เพราะว่าคุณอ่ะ อ่า ค่ะ
เอาเอา
ค่ะ
เอาอ่าดินสอเขียนแถวนี้ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะที่ดิฉันอ่าแนะนำให้คุณทำการแจ้งความเนี่ยเพราะว่า
เอาครับวันเนี้ย
คุณค่ะจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบกับเรื่องนี้อ่าเงินจำนวนหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเนี่ย
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้วมันบอกว่าผมไปเปิด
คุณก็จะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบด้วยแต่สมมติว่าถ้าคุณไม่ทำการแจ้งความหรือว่าคุณยังเพิกเฉยเนี่ย
ซิมเอ ไอ เอสที่โคราช มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
คุณอาจจะต้องทำการรับผิดชอบ
ออนไลน์
เงินจำนวนมากกว่านี้ก็ได้
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยมัน
และซึ่งอ่าในการที่ว่าคุณจะต้องถูกดำเนินคดีความเนี่ยกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำคุณจะมาต้องมารับโทษมารับแทนหรือว่ามาเป็นแพะรับบาปเพื่ออะไรถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะดิฉันก็เลยอยากให้คุณทำการแจ้งความจะดีกว่าเพื่อให้อ่าชื่อของคุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีความแล้วก็เบอร์ที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องถูกระงับการใช้งานไปด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้คุณได้กระดาษกับปากกาหรือยังคะ
ครับจับแล้วครับได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่าอันนี้เป็นหมายเลขเอกสารนะคะเก้าแปดสี่ห้าห้าสองค่ะ
เก้าแปดสี่ห้าห้าสอง
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะคะศูนย์แปดเก้าค่ะ
เก้าครับ
ค่ะหกห้าสามค่ะ
หกห้าสาม
สี่สามแปดสองค่ะ
สี่สามแปดสอง
ค่ะแล้วก็วันที่เปิดลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณนะคะวันที่ยี่สิบค่ะพฤศจิกายนหกห้าค่ะ
กันยายน หกห้า
ค่ะ อ่าแล้วก็เวลานะคะสิบสี่นาฬิกาจุดสิบแปดนาทีค่ะ
เอาครับวันเนี้ย แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้วมันบอกว่าผมไปเปิดซิ
ยาสิบแปด นทครับ
ค่ะ
ม เอ ไอ เอสที่โคราช
อ่าแล้วก็สถานที่ลงทะเบียนซิมนะคะ
มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
ศูนย์เอไอเอส เดอะมอลล์โคราชค่ะ
ออนไลน์
ศูนย์เอส
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยวันเนี้ย
มโคราช ครับผม
ค่ะ
เอาครับวันเนี้ย
ครับ
อ่าแล้วก็มูลค่าความเสียหายนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้ว มันบอกว่าผมไปเปิด ซิมเอ
แสน
ไอ เอสที่โคราช
หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
ครับผม
ค่ะ
ออนไลน์
อันนี้คุณจดชื่อดิฉันไปด้วยนะคะดิฉันนะคะรัตนาอ่ารัตดาค่ะจันหอมค่ะ
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยวันเนี้ย เอาครับวันเนี้ย
รัตดา
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้วมันบอกว่าผมไปเปิด
ค่ะรัตดาค่ะจันหอม
จันหอม
ซิม เอ ไอ เอส ที่โคราช
ค่ะ
มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
ค่ะ
ออนไลน์
อ่าตรงนี้เนี่ยคุณจดข้อมูลครบแล้วถูกต้องใช่ไหมคะ
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยวันเนี้ยเอาครับวันเนี้ย
ครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวรบกวนคุณช่วยทวนหมายเลขเอกสารนะคะกับเบอร์โทรให้ดิฉันทราบอีกครั้งหนึ่งรอบนะคะเพื่อความถูกต้องกับการแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้วมันบอกว่าผมไปเปิด ซิมเอ ไอ เอสที่โคราช มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
เก้าห้าสี่ห้าห้าสอง ห้าห้าห้าสองเลยนะ
ออนไลน์ ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยเอาครับวันเนี้ย
เก้าแปดสี่ห้าห้าสองค่ะ
ครับครับผม
แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้ว
ค่ะ
มันบอกว่าผมไปเปิด
ครับศูนย์แปดเก้าหกห้า
แล้วก็เบอร์โทรค่ะ
ซิม เอไอ
สามเก้า
เอส ที่โคราช
ค่ะ
สามแปดสอง
มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
สี่ค่ะ สี่สามแปดสองค่ะ
ครับ
ออนไลน์
หกห้าสาม
ที่โทรมาจากกสท
สี่สามแปดสองค่ะ
เก้าสี่สามแปดสอง
ชเอาครับวันเนี้ย แก๊ง Call Center มาป่วนอีกแล้ว
ค่ะ
มันบอกว่าผมไปเปิด
ค่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพอมีเจ้าหน้าที่รับสายนะคะคุณจะแจ้งชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็แจ้งตามด้วยรายละเอียดที่ดิฉันให้จดไป
ซิมเอ ไอเอสที่โคราช มันบอกว่าผมเกี่ยวข้องกับการพนัน
แล้วคุณก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะว่า
ออนไลน์
อ่าเบอร์โทรเนี่ยคุณนะคะไม่ได้เป็นคนลงทะเบียนใช้งานเอง
ที่โทรมาจากกสทชเนี่ยวันเนี้ย
ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ทราบว่าข้อมูลคุณเนี่ยรั่วไหลมาจากทางไหนเพราะว่าคุณก็น่าจะทำไร่ทำนานะคะ
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็หลังจากที่ว่าคุณทำการแจ้งความเรียบร้อยนะคะให้คุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าให้เจ้าหน้าที่นะคะออกใบรับรองการแจ้งความพร้อมกับหลักฐานส่งมาที่สำนักงานกสทชเรานะคะทางเราได้ทำการยกเลิกการดำเนินคดีความกับคุณแล้วก็ยกเลิกการที่ว่าจะทำการระงับเบอร์โทรคุณด้วยนะคะตรงนี้
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวคุณถือสายรอสักครู่นะคะจนกว่าเจ้าหน้าที่จะรับสายนะคะ
ครับผม
สภ.เมืองนครราชสีมา
ครับผมสวัสดีครับ
ต้องการติดต่อสอบถามเรื่องใดครับ
มีอะไรครับ
เราต้องการติดต่อเรื่องใดครับ
อ่า